สวัสดีครับพิธีกรข่าวสามสีนะฮะคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้ผมอยากจะแปลงร่างเลย
ทำไมคะ
อยากเป็นคนขายลูกชิ้นปิ้งเลย
ร้านนี้เลยนะคะที่เราแวะมานะคะที่ลิ้นติดโปรแฟร์นั่นเองนะคะอิ่มหนำสำราญเซ็นทรัลบางนานะคะร้านปุ๊เรือสามลำนี่ลูกชิ้นของเขาเนี่ยมีเยอะมากเลยนะคะมีอะไรบ้างคุณ
ครับผม นี่ฮะไม่ว่าจะเป็นเต้าหู้เห็ดนะฮะเต้าหู้หมูหมูไก่เอ็นหมูพริกไทยดำรมควัน
งั้นจัดมาเลยดีกว่าค่ะพี่ขา
นี่มาเลย
อู้ขอบคุณค่ะ
ได้เลยฮะนี
อุ้ยร้อน่ร้อนร้อน
ร้อนร้อน
อุ้ยร้อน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 
ร้อนร้อนแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนี่นะฮะคุณผู้ชม โหสุพรรณเรียกว่าอะไรไหมฟันขโมง <laughs> ฟันขโมง
คือตอนแรกคิดว่าหนาวนะฟันออกปากไม่ใช่
นี่นะ น้ำจิ้มดีมาก แล้วก็ตัวลูกชิ้นมันมีความเด้งมากอะเด้งมากนะฮะ
โอ้โห น้ำจิ้มดีจริงๆเดี๋ยวจะพาไปอีกร้านร้านนี้ก็เด็ด
ได้เลยนะ ฮะ งั้นไปเลยครับ
แหมกินข้าวแล้วไม่กินหวานได้ยังไงล่ะคะคุณเจิ้น
เนอะ มันเป็นของคู่กันนะพี่บูมเนาะ
ถูกต้องแล้วเราก็มาล้างท้องล้างปากกันหน่อยดีกว่าอะไรที่แบบเบาๆอย่างเช่นข้าวหลาม
ครับ เบามากนะโอ้โหอันใหญ่มากนะครับและตอนนี้เราอยู่กับร้านข้าวหลาม
ข้าวหลามชุติมา
ชุติมาสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ฮะ
ค่ะโอ้โหแน่นอนเด่นเรื่องข้าวหลามใช่ไหมคะ
ับ ครับผม
ครับ
ข้าวหลามร้านเรามันต่างจากข้าวหลามร้านอื่นยังไงคะ
อันนี้ข้าวหลามร้านเราจะเป็นหัวกะทิทั้งอันครับผม
คือ
โอ้โห
โอ้โหแล้วเครื่องแน่นมากเลยนะคุณผู้ชม
น้ำกะทิคือแบบอย่างเงี้ยมันใช่เลยอ่ะคุณเจิ้น
ถูกต้องนะถูกต้องนะนี่นะครับและอย่างข้าวหลามช็อตแบบนี้ครับมีหน้าอะไรบ้างครับ
มีมะพร้าว มีเผือก มีถั่ว มีแปะก๊วย แล้วก็สังขยาครับผม
เอาจริงๆแล้วเนี่ยนะคะมีแต่ร้านอร่อยๆแล้วก็ร้านดีๆทั้งนั้นเลยนะคะซึ่งเรียกได้ว่าลิ้นติดโปรแฟร์ของเราเนี่ยอิ่มหนำสำราญแน่นอน
อย่าลืมไปเจอกันที่งานลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญจัดที่ชั้น 1 เซ็นทรัลบางนาตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้ครับ